สวัสดีค่ะทั้งผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ วันนี้พบกับคุณครูชนนะคะ คุณครูชนมีสาระการเรียนรู้มาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะ เป็นสาระการเรียนรู้เรื่อง วิธีในการสื่อสารนั่นเองค่ะ ค่ะ เด็กๆรู้จักการสื่อสารไหมคะ คุณครูชนจะยกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้รู้จักนะคะ ค่ะ ก็ หนึ่งนะคะ การสื่อสารทางโทรศัพท์นั่นเองค่ะ สองนะคะ การสื่อสารทางจดหมายนั่นเองค่ะ สามค่ะ การสื่อสารส่งทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ ค่ะ แต่ละอย่างจะเป็นอย่างไรนั้น คุณครูชนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันนะคะ พร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ค่ะ วิธีในการสื่อสารนะคะเด็กๆหนึ่งนะคะ คุณครูชนจะยกตัวอย่างให้เด็กๆได้ฟังนะคะ เช่นโทรศัพท์นั่นเองค่ะ ทุกวันนี้เด็กๆต้องมีโทรศัพท์ในการที่จะศึกษา เรียนรู้คลิปวิดีโอออนไลน์ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เรียนรู้ทางออนไลน์นั่นเอง ที่คุณครูชนส่งไปให้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอแต่ละคลิปเลย ค่ะ เมื่อเด็กๆดูคลิปวิดีโอนะคะ แต่ละคลิปแล้ว เด็กๆไม่ควรจ้องโทรศัพท์มากเกินไป ควรที่จะ พักสายตาด้วยนะคะเด็กๆ เพราะว่าอะไรคะ จะทำให้เด็กๆเจ็บตา ปวดตาได้นะคะเด็กๆ วิธีในการสื่อสารแบบจดหมายนั่นเอง เด็กๆควรจะทำยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกเลย เมื่อเด็กๆต้องการที่จะส่งจดหมาย เด็กๆต้องเขียนข้อความไปก่อนใช่ไหมคะ เขียนข้อความที่เด็กๆพอที่จะเขียนได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ส่งไปให้ปลายทาง เช่นส่งไปหาเพื่อน เราคิดถึงเพื่อนมากจังเลย เราก็ส่งจดหมาย ไปหาเพื่อนๆนั่นเอง แล้วก็ เขียนผู้รับด้วยนะคะว่าเป็นใครนั่นเองค่ะ เช่น เด็กชายเต็งหนึ่ง ส่งจดหมายไปให้ผู้รับคือ เด็กชายน่านใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เมื่อเราเขียนจดหมายเสร็จแล้ว เราก็ไปหย่อนลงตู้ไปรษณีย์นั่นเองค่ะ เมื่อหย่อนลงตู้ไปรษณีย์เสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะมารับจดหมายจากตู้ไปรษณีย์นั่นเอง แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะไปส่งจดหมายตามที่ส่งไปหาผู้รับนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะค่ะ วิธีการสื่อสารอีกหนึ่งแบบก็คือ ส่งทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ ทุกวันนี้เด็กๆคงจะรู้จักอินเทอร์เน็ตกันแล้วใช่ไหมคะ เช่น การส่งอินเทอร์เน็ตแบบไหนคะ ส่งอินเทอร์เน็ตทั้งที่อยู่ที่บ้านของเด็กๆเองค่ะ ส่งอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตแบบไหนคะ ส่งการ์ตูนใช่ไหมคะ ส่งรูปการ์ตูนค่ะ ไปให้คุณแม่ดูซิ ส่งได้ไหมคะ ส่งเป็นแบบสติกเกอร์ก็ได้นะคะเด็กๆ ค่ะ ต่อมา เอ๊ะ วันนี้เด็กชายเต็งหนึ่งคิดถึงคุณแม่จังเลย ส่งสติกเกอร์ไปให้คุณแม่ คิดถึงคุณแม่จังเลย เด็กชายเต็งหนึ่งก็เลยส่งสติกเกอร์ไปให้คุณแม่นั่นเอง และคุณแม่ก็ได้รับสติกเกอร์ของเด็กชายเต็งหนึ่งค่ะค่ะ แล้วก็วิธีในการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ต เช่น เมื่อคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานก็จะส่งงานใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องทำงานค่ะ ส่วนมากจะเป็นการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ในทุกวันนี้ค่ะ คุณครูชนก็ยกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน ก็จะมีอะไรบ้างคะ การสื่อสารทางโทรศัพท์ การสื่อสารทางจดหมาย การสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆครูชนนะคะ ก็ฝากเด็กๆทบทวนด้วยนะคะ ทบทวน ตั้งแต่คลิปวิดีโอที่คุณครูชนได้ส่งไปให้นะคะ ทบทบทวนทุกคลิปวิดีโอเลยค่ะ คุณครูชนก็ขอฝากเด็กๆนะคะ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ